เจ้าของธุรกิจมักตั้งคำถามอยู่เสมอว่าการโฆษณาบน Facebook ต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกว่าการใช้เงินจะขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าจะบริหารงบประมาณต่อวันเท่าไหร่และอย่างไร คุณสามารถลงโฆษณาบน Facebook Instagram และ Audience Network ด้วยงบประมาณเท่าไหร่ก็ได้ และเมื่อคำนวณดูแล้วจะพบว่าค่ากาแฟในแต่ละวันของคุณนั้น บางทียังมากกว่าค่าใช้จ่ายแคมเปญโฆษณาเสียอีก เมื่อคุณตั้งงบประมาณและราคาประมูล Facebook จะไม่ใช้ไปมากกว่างบประมาณสูงสุดของคุณ โดยโฆษณาจะแสดงต่อคนที่มีแนวโน้มที่จะสนใจเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์ของคุณ และจ่ายเฉพาะการดำเนินการที่คุณต้องการ เช่น เลือกวัตถุประสงค์ของคุณว่าจะเป็น Impression หรือ Conversion แล้วจ่ายเพียงเท่านั้น จากนั้น Facebook จะส่งโฆษณาของคุณเพื่อการประมูล โฆษณาบน Facebook สิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าโฆษณาใดจะแสดงต่อกลุ่มเป้าหมายประเภทใด การประมูลจะใช้ข้อมูลที่คุณให้ไว้ในกระบวนการสร้างโฆษณา เพื่อแสดงโฆษณาของคุณต่อผู้ที่มีแนวโน้มที่จะสนใจมากที่สุด โดยจะอยู่ภายในราคาที่ประมูลไว้หรือต่ำกว่านั้นเสมอ ในกระบวนการสร้างโฆษณา คุณต้องกำหนดพารามิเตอร์ที่การประมูลจะใช้ เพื่อแสดงโฆษณาของคุณต่อผู้คน ได้แก่ งบประมาณ กลุ่มเป้าหมาย และชิ้นงานโฆษณา เมื่อพิจารณาลักษณะเฉพาะของโฆษณาของคุณ รวมทั้งงบประมาณ ราคาประมูล และการกำหนดเป้าหมาย Facebook จะประมาณการจำนวนคนที่คุณสามารถเข้าถึง และผลลัพธ์ที่คุณสามารถได้รับ ซึ่งสามารถช่วยตัดสินใจได้ว่าคุณจะต้องการสั่งซื้อโฆษณานั้นหรือไม่ ผู้เข้าร่วมในการประมูลราคาคือ โฆษณาที่กำหนดเป้าหมายเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีบุคคลดังกล่าว ซึ่งมีสิทธิ์เห็นโฆษณารวมอยู่ด้วย โฆษณาที่จะชนะการประมูลราคาและได้รับการแสดงคือ โฆษณาที่มีมูลค่ารวมสูงสุด มูลค่ารวมไม่ใช่จำนวนเงินที่ผู้ลงโฆษณายินดีจะจ่ายให้เราเพื่อแสดงโฆษณาของตน แต่เป็นการรวมกันของ สาม ปัจจัยหลัก ได้แก่ ราคาประมูล อัตราการดำเนินการโดยประมาณ คุณภาพและความเกี่ยวข้องของโฆษณา ตัวอย่างเช่น ถ้าโฆษณาของคุณได้รับคำติชมในแง่ลบจำนวนมาก อาจทำให้มูลค่าโดยรวมของโฆษณาลดลงได้ หากบุคคลมีประวัติของการสนใจในสิ่งที่คุณกำลังโฆษณา ก็อาจทำให้มูลค่ารวมเพิ่มขึ้นได้ ถ้ามีการซ่อนโพสต์ แบน แจ้งสแปม หรือเลิกถูกใจเพจ แสดงว่าโฆษณาของคุณไม่บรรลุผล และทำให้การเข้าถึงโพสต์นี้ และโพสต์ต่อจากนี้ในเพจของคุณจะน้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณคือผู้บอก Facebook ว่าคุณต้องการใช้จ่ายเท่าใดในการลงโฆษณา จากนั้น Facebook ก็จะพยายามทำให้คุณได้รับผลลัพธ์มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จากจำนวนเงินดังกล่าว หากคุณต้องการใช้จ่ายสัปดาห์ละ ห้าร้อย บาท คุณสามารถทำได้ หากคุณต้องการใช้จ่ายสัปดาห์ละ ห้าหมื่น บาท คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน